เย
สวัส้ดีค่ะอาหลีนะคะ
สวัสดีครับตูมตามและอาหลีนะครับ
แย่งกันพูดทำไม
ตูมตามครับ
อาหลีค่ะ
สวัสดีอาหลีครับและนี่ก็ตูมตามครับผมจะแนะนำอะไรกันเยอะแยะแล้วก็ตัวน้อยครับผม
<laughs> แล้วก็ มี
<laughs> วันนี้ยังไงก็ตั้งใจแล้วว่าจะมาขอความรู้กับผู้รู้
<laughs> พวกคาร์ซีทรถเข็นเด็ก
ครับ
เปลอุ้มเด็ก ถึงเปลนอน
อืม อือฮึ
อันเนี้ยก็คือหนูมองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราควรจะต้องมีในการเริ่มต้น
ใช่
พอเราไปหาข้อมูลตรงนี้ปุ๊บ สิ่งแรกที่เราเจอเลยก็คือ แบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เด้งขึ้นมาเลย
ผ่านตามาเยอะมากแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการเนี่ยแนะนำกันเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วรวมไปถึงถ้าก็สมมติ search หาข้อมูลอะ ในโซเชียลก็จะขึ้นเต็มไปหมด นั่นก็คือแบรนด์
ครับผม
นั่นก็คือแบรนด์ นั่นก็คือแบรนด์ นั่นก็คือแบรนด์
Baby Hill เราถึงแล้ว <laughs> นี
นี่ค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าแบรนด์
่
Babyhills แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้า
ครับผม
Babyhills แล้ว
คาร์ซีทสำคัญที่ตอนเด็กเราเคยมีคาร์ซีทกันไหม
ตอนเด็กเหรอครับถ้าถามว่าตอนเด็กมีคาร์ซีทไหม
มีแต่คาเล้ง
มีแต่
อ๋ออันนั้นไม่ใช่
เคยมีแต่ตะคร่าตะคร่าครับรู้จักตะคร่าไหมครับ
เธอตะคร้าคืออะไรคะ
ตะคร่าคือทำมาจากหวายฮะ
อ้าว
ครับผมแล้วก็พ่อแม่สามารถหิ้วได้
อ๋อ
ก็ง่ายๆคือไม่เคยมีหรอกไม่เคยรู้จักหรอกคาร์ซีทแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ขับซาเล้งอะไรเงี้ยครับเขาจะเอาเราใส่ตะกร้าหวายนี่แหละยกไว้ในรถแล้วก็คุณพ่อเขาเป็นคนนั่งจับคุณแม่ขับอย่างเงี้ยแผน
ค่ะ บ้านนี้ก็คือแม่อุ้มอย่างเดียวเลย
อุ้มอย่างเนี้ยอุ้ย
กลัวหาย
ดีนะแม่ไม่ทำหล่น
<laughs>
คือของเนี่ยของให้ลูกเรามาต้องเยอะขนาดเนี้ยคือเรามีความคิดนานไหม
<laughs> เคยมีคิดครับเคยมีคิดจากเหตุการณ์ว่าเราต้องมีเตียงไหมเราต้องมีนู่นนี่นั่นไหมเราจะต้องดูแลเขาแบบไหนบ้างมันต้องใช้อะไรช่วยหรือเปล่ามากมายหลายสิ่งหลายอย่างผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องเยอะขนาดนั้นเลยไหมมันต้องมีอะไร support ทุกอย่างเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือเรา search หากันได้ว่าเราเริ่มต้นจากแบบวันที่ออกโรงพยาบาลเลยอะ
อือฮึ
คือเราหาข้อมูลว่ามันควรจะต้องมีอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่มันคาร์ซีทขึ้นมาอันดับต้นก็คือออกจากโรงพยาบาลอะมันก็ต้องขึ้นรถแล้วไง
อืม ใช่อ๋อถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าแบบอ๋อเขามีคาร์ซีทแล้วพอ
เคยเห็นในซีรีส์เขาจะมีตะกร้าหิ้วอะไรสักอย่างอะ ได้ไหมซื้อให้หน่อยนะ
นะ ตะกร้า อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าคาร์ซีทนะคะเขาเรียกว่าคาร์ซีท
<laughs> มันคืออยู่ในคาร์ซีทเหรอ
ใช่
อ๋อก็เราไม่รู้ไง
มันอยู่ในคาร์ซีทนั่นแหละมันคืออย่างนั้น
อ๋อ
มันขึ้นนู่นขึ้นนี่ขนาดเราตกใจไหมว่าต้องมีอะไรเยอะขนาดเนี้ย
ตกใจแล้วก็เริ่มไม่ถูกแล้วก็คือเอาพูดง่ายๆลนเอาอะไรดีบ้าง
ใจครับ ไม่เพราะว่า เด็กๆเราก็ไม่ได้มีอะไรต้องเยอะขนาดเนี้ย
อะไร ใช่
จำได้ว่ามีผ้าอ้อมอันเดียวติดตัวมาครับตั้งแต่เด็กๆก็มีอันเดียวแล้วแม่ก็ใช้ functional มาก แต่เป็นกางเกงด้วยเป็นคล้ายๆแพมเพิร์สด้วยเป็นคล้ายๆแบบทำได้หมดอะห่อตัวทำหมวกได้หมดอะ
ผ้าอ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
เป็นผ้าอ้อม ใช่ครับคือไม่มีแค่นั้นอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผม Babyhills ครับ อ้าว
สวัสดีค่ะคุณตูมตามคุณอาล
สวัสดีครับได้เจอตัวจริงีสักทีครับ
โอ้ยเราเจอตามโซเชียลคือแบบ
สวัสดีค่ะ
search ปุ๊บก็คือจะขึ้นเป็นพี่นุกขึ้นมาเลยวันนี้ได้เจอตัวจริง
ครับผม นี่ครับผมวันนี้
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากเนื้อฝากตัวฝากหลานด้วยครับ
ยินดีมากยินดีมากๆเลยค่ะแอบถามนิดนึงว่าอันเนี้ยถือว่าแบบเป็นลูกคนแรกเลย
<laughs> ฝากให้เป็นหลาน
ใช่
คนแรกครับ
มีการวางแผนจะมีน้องแบบไหนบ้างไหมคะแบบวางแผนครอบครัวไว้ยังไงบ้างไหมคะ
เอาแผนแรกของเราเลยแผนแรกเลย
แผนแรกเลยแผนแรกเลยค่ะ
หมายถึงว่ามีกี่คนอะไรเงี้ยเหรอ
แผนแรก ใช่
อ๋อในอนาคตอยากมีสักสามครับ
ตอนแรกที่วางไว้ว่าอยากมี3 คน
อ่
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้
าสาม
ผมอยากมีสาม
ยค่ะ
คน
คนแล้วก็
แล้วก็ห่างกันไม่เกินสักประมาณไม่เกินสักคนละ3 ปีอะไร
ใช่ครับ
สามปีโอ
ประมาณนี้
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ล่ะแผนนี้แผนทุกวันนี้ก็
้ แผนนี้
ก็เดี๋ยวดูแลคนนี้ให้ดีที่สุด
หลังจากที่เห็นของใช้เด็กเต็มมากมายเลยเปลี่ยนใจเลยใช่ไหมคะ
โอ้มันเยอะมากแล้วก็คือเราไม่รู้ด้วยครับว่ามันต้องใช้ยังไงอะไรเงี้ย
ติดลบคุณนุกคุณตาบอกแบบติดลบเลยความรู้
พี่นุ๊กครับผมใช่ครับผมต้องขอคำปรึกษาจริงๆเพราะว่าผมไม่รู้เลย
ติดลบเลยเหรอคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
จริงๆครับ เพราะว่าเอางี้ครับพี่ผมก็เคยเป็นเบบีเนาะแล้วไปดูภาพเก่าๆอ่ะเอ๊ะถ้ามันมีแต่พวกตะกร้าหวายมีแต่
ไม่จบกับตะกร้า
ตะกร้า
มันฝังใจไงมัน
นุกมีตะกร้าด้วยนะคะอยากดูตะกร้าของนุกไหมคะ
เหรอครับ
จริงเหรอคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือ
นี่ตะกร้าจริงๆนี่มีจริงมีจริงมีจริง
นี่ไงตะกร้าที่พี่อยากได้ ไม่
นี่
นี่
เฮ้ย
นี่มีจริงมีจริงมี
ที่อยากได้
อันนี้อันนี้
จริง จริง
อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ นี่เขาบอกหนูไหมว่าเห็นเขาถือตะกร้าอยู่ในโรงพยาบาล
ตะกร้า นี่ค่ะ อ่ะ
หาตะกร้าแบบนี้ให้หน่อย
เว็บ เว็บ พอเราคลอดใช่ไหมแล้วก็นี่ไง
อันนี้เขาเรียกมันคืออะไรคะ
ดูไง
มันคือตะกร้าจริงๆ
มันคือตะกร้าแต่ว่ามันมีคุณสมบัติของคาร์ซีทไปในตัวด้วยมันคือคาร์ซีทค่ะ
ก็คืออันเดียวกัน
เขาคือคาร์ซีทหนูเข้าใจถูก
ใช่ค่ะอันเดียวกัน
เลยเหรอครับ
แล้ว
แล้วไม่มีอะไรมาเสริมอีก
เลย ตัวเนี้ยพิเศษที่สุดก็คือง่ายๆเลยเราสามารถนำติดอยู่กับรถเข็นได้ด้วยเลยเดี๋ยวนุกสาธิตให้ดูแบบ
ฮะ
ฮะ
ง่ายเลยตัวเนี้ยสามารถยกออกมาแล้วก็สามารถ
ยังไงบ้างครับ
ก็คือ
มาประกบติดได้เลยค่ะ หรือต้องอธิบายเลยว่าจริงๆคาร์ซีทอะค่ะมีหลายประเภท
เป็นยังไงบ้างครับ ครับ
ค่ะ
มากๆนุกแบ่งเป็นประเภทง่ายๆที่แบบเราจะได้แบบเรียนรู้เหมือนว่าให้ความรู้ไปเลยในตัวเนาะขออนุญาตเป็นคุณครูสักหนึ่งวันนะคะ
ครับครับ ครับผมฝากด้วยครับคุณครูครับ
รบกวนด้วยนะคะ
โอเคค่ะก็คือคาร์ซีทชนิดแรกก็คือเป็นคาร์ซีทแบบกระเช้าค่ะแบบ
ครับ
ค่ะ
นี้ที่เรียกว่าคาร์ซีทแบบกระเช้า
อันนี้เรียกว่ากระเช้าครับ
กระเช้าใช่ก็คือข้อดีของเขาก็คือจะสามารถยกพกพาแบบที่คุณตุมตามพกเมื่อสักครู่นี้ไปไหนมาไหนได้เลย
แบบหิ้วเป็น ครับ
แต่ในทางกลับกันก็คือเขาถือว่าเป็นข้อด้อยนิดนึงแล้วกันเพราะเนื่องด้วยจากเราต้องหิ้วพกพาไปไหนมาไหน
อ๋อ ค่ะ
น้ำหนักที่เด็กจะอยู่ในนี้มันก็ควรไม่มากเกินกว่าที่เราจะถือไหว ดังนั้น
อืม
อืม
แม็กซิมัมของตัวนี้ไม่เกิน1ขวบค่ะ
อืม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 ครับครับ
อ๋อ
มากสุดนะคะ
ก็คือเด็กหนึ่งขวบเหมาะสมที่จะใช้แบบหิ้วได้
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง
ใช่
แต่ถ้าผ่านเวลานั้นไปก็
1ขวบ
ก็ควรจะต้องเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งดังนั้นหลังจากนี้นอกเหนือจากคาร์ซีทตัวนี้เราก็จะมีคาร์ซีทอีกรุ่นหนึ่งนะคะนี่เป็น
ควรจะเปลี่ยนอ่า
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งเลยนะคะเป็นคาร์ซีทที่ไม่เหมือนกับอันนี้
อืม
ค่ะ
เห็นไหมดูแล้วดูเผินๆดูเหมือนกันหมดเลยไหมคะ
อ่ะ
ใช่ค่ะหนูกำลังจะถามว่ามันแตกต่างกันแค่
ใช่ครับผมจริงๆผม
แตกต่างกันยังไง
สีหรือเปล่า
หรือเปล่าใช่ไหมแตกต่างด้วยฟังก์ชันด้วยค่ะตัวนี้ที่แตกต่างจากตัวนี้คือใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ
เออเนาะ ครับ
ค่ะ
จนถึงประมาณ 4-5 ขวบ
Oh my god!
โอ้ยาวเลยก็จะอยู่ 5 ปี
มากกว่า ยาวกว่า ใช่ยาวกว่าข้อดีของเขานะคะคือนี่ค่ะสามารถหมุนได้ นี่
ฮะ
หมุนได้หมุนได้
ดูวิวเหรอครับนั่งรถไปดู
หมุนเพื่ออะไรใช่ไหมคะ
ถ้าอะไร
เวลา
บรรยากาศ
หมุน
บรรยากาศด้วยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือเวลาคุณอาหลีหรือคุณตูมตามอุ้มน้องมือเดียวจะเอาน้องเข้าถ้าสมมติอยู่แบบเนี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เข้าด้านข้างอ่ะเห็นไหมคะ
เราก็จะอยู่
ครับครับครับ
ลำบาก
ในรถอ๋อ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าอันเนี้ยค่ะมือเดียวอุ้มน้องอยู่จินตนาการ
ครับ
ค่ะ
ฟึบสมมติอันนี้นะคะออกมาฟึบ
ปึ๊บ
แล้วก็กดล็อก เอาน้องเข้า
เฮ้ยเออสะดวก
safe ง่าย
โอ้
อืมอืมอืมมันสะดวกมันง่ายขึ้นอ่ะ
ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะผ้าเราดีไซน์เป็นทั้งหมด2แบบด้วยกันนะคะ
ครับ
อืม
ก็คือว่าผ้าเป็นผ้าออร์แกนิกเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีอาการเป็นภูมิแพ้หรือมีความเสี่ยงดังนั้น
ค่ะ
อืมอืม
ก็เลยพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับเด็กที่แบบเป็นภูมิแพ้นิดๆหน่อยๆก็
ค่ะ
ครับ
จะคันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โห
และที่สำคัญ
นอกจากฟังก์ชันแล้วก็ยังมีแบบ texture มีอืมนุ่มมากเลยค่ะ
ความนุ่มนุ่มนะ ค่ะ นี่นะคะจะบอกว่าทั้งหมด 50,000 สมมติตีซะว่าทั้งนี้ทั้งหมด
ครับผม
ค่ะ
สมมติว่า 50,000 ตัวเนี้ยเอาไปประมาณ 30,000 แล้วค่ะสมมตินะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตัวนี้ในเรื่องของความปลอดภัยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง
แค่เฉพาะ
อันนี้สำคัญที่สุดค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นกรุ๊ปที่3คือจะเป็นคาร์ซีทประเภทด้านบนทั้งหมดนี้นะคะ
สองชั้นนี้
สองชั้นนี้ใช่ไหมครับ
ใส่ 2ชั้นนี้จุดที่แตกต่างไม่เหมือนกันนี้คือเขาหมุนไม่ได้ค่ะ
อ๋อครับ
แต่เขามีข้อดีเขาใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง7ขวบ
ก็คือจะยาวขึ้นไปอีก
ยาวอีก
ทำไมถึงได้ยาวกว่าครับ
ได้ยาวเพราะว่าเขาหมุนไม่ได้เนื่องด้วยจากคาร์ซีทที่หมุนได้จะมีกฎหมายกำหนดค่ะว่า total น้ำหนักทั้งหมดจะไม่ต้องเกินกี่กิโล
ค่ะ
อ๋อ
สมมุตินะคะ ถ้าเด็ก
อ๋อ
ขนาดตัวใหญ่
จะมีเรื่องของการรับน้ำหนักที่เขา
การรับน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้อง
เรื่องแบบพวกแบบ
ควบคุมไว้อยู่
ใช่
ฟิสิกส์พวกอะไรอืม
ใช่ผ้าที่เรามีให้เลือกก็ตัวนี้คือผ้าออร์แกนิกลองสัมผัสดูได้ตัวนี้ที่ว่านุ่มตัวนี้นุ่มกว่าอีก
อันนี้ห้าอันนี้ห้าอันนี้เจ็ด
step หนึ่ง
อุ้ยนุ่มจริง
เหรอ
เห็นไหมคะ
นุ่ม
อุ้ย
แล้วดูนี่เขานุ่ม
นุ่มมากเลยอ่ะ อุ้ย
แล้วดูนี่เขานุ่ม
นุ่มมากเลยอ่ะนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มมากเลยอ่ะโทษโทษโทษอุ้ยอุ้ย <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้
เหมือนรู้สึกว่าเรามาอยู่ทำไมตรงนี้ใครก็ได้ช่วยพานุออกไปจากตรงนี้ทีได้ไหมคะ
ยัง
กลับมา
อะไร
ไปไม่ได้
ก่อนกลับ
ยังไม่ได้เห
ยังไม่ได้
มาก่อนพี่กลับมาก่อน
รอคะยังไม่ได้
ครับผม
โอเคค่ะ มีคำถามตรงไหนอยากจะสอบถามนุกเพิ่มเติมไหมคะ
นี่คือ item ที่เราควรจะมีครับในการ
ในการเลี้ยงลูกเลยนะก็อันดับที่หนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือคาร์ซีทค่ะ
เลี้ยงลูกเลยครับ ครับ
ค่ะ
คาร์ซีทเป็นสินค้า เขาเรียกว่าเป็นสินค้าใหญ่แล้วกันเราจะแยกเป็นสินค้าใหญ่กับสินค้าย่อยเนาะสินค้าใหญ่คือคาร์ซีทเนี่ยค่ะเราออกจากโรงพยาบาลไม่แนะนำให้อุ้มแนะนำให้นั่งตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลวันแรกเลยค่ะ
ค่ะ อ่านี่แสดง
อืมอืมอืม
อันนี้สำคัญ
ว่าที่ใช่หนูก็
อันนี้
นี่ผมเคยถกเถียงกันด้วยนะครับว่าพี่หนูอุ้มได้ไหมอุ้มเฉยๆได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีแบบคุยกันแบบนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยแต่มันอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ๋อแสดงว่าคาร์ซีทเนี่ยจริงๆเหมาะสมกว่าการอุ้ม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดออกมาทีแรกหรือแม้กระทั่งแบบอุปกรณ์อื่นๆก็ไม่ได้เหมาะสมเท่าการนั่งคาร์ซีทแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ได้เหมาะสมเท่าคาร์ซีทคาร์ซีทดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันดับที่2คือรถเข็นค่ะ
ถ้าคุณนุ๊กพูดมาแบบนี้นะครับเรากำลังจะเปลี่ยนโหมดไปรถเข็นครับ
รถเข็นค่ะอันดับที่1เลยค่ะคือรถเข็น Mountain Buggy นะคะยี่ห้อนี้เป็นรถเข็น Mountain Buggy รถเข็น Mountain Buggy เป็นรถเข็นที่มียอดขายสูงที่สุดในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะนะคะนิวซีแลนด์ถือว่าเป็นประเทศที่มีแบบก้อนหินขรุขระเยอะๆ
ครับ อ่า ครับเป็นประเทศที่ธรรมชาติมัน
แล้วก็ ใช่ ดังนั้นถ้าคนชอบธรรมชาติชอบแนวแบบว่าลุยๆ
hiking ขึ้นเขา
อ่ะถูกต้องตัวนี้ตอบโจทย์มากๆตอบโจทย์มากๆล้ออันดับที่1ล้อใหญ่
อันนี้ก็ใช้ได้เหรอครับ
ล้อใหญ่
นี่แสดงว่าเราก็พาลูกไปแคมปิ้งได้แล้ว
ครับ
ใช่
เบส
ก็คือลุยได้ลุยได้หมด
ใช่ค่ะ
การที่เขาดีไซน์มี3ล้อนี่ก็คือให้เคลื่อนที่ง่ายสะดวก
เคลื่อนที่ง่ายแล้วก็เวลาเราหมุนอย่างเงี้ยค่ะคุณอาลีเราใช้มือตวัดง่ายๆวงล้อแคบ
ครับ
เกตนะคะตรงที่มือปกติรถเข็นทั่วไปเดี๋ยวหนูจะเปรียบอีกคันนึงให้ดูโดยทั่วไปของเราทั้งหมดจะเป็นเวลาจะเบรกเราจะใช้เท้าเหยียบ
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยเป็น handbrake
Handbrake
นี่
คือเราวิ่งอยู่เราไม่สามารถเอาเท้ามา
ตึ๊ก
อ๋
เหยียบ
อ๋อแล้วก็เบรกได้เลย
อ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อ stop เลย
สมมุติเวลาเราวิ่งกับน้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเรา
เชือกรองเท้าหลุด
ใช่หรืออะไรเงี้ยเราไม่ต้องเอามานั่งแบบว่าหยุดน้องหรืออะไรเงี้ยค่ะใช่
คือไม่ใช่ว่าวิ่งวิ่งอยู่แล้วกดเบรกนะครับไม่ใช่นะครับคือเราวิ่งเราก็หยุดปุ๊บอ่ะเดี๋ยวจะมัดเชือกรองเท้าปุ๊บอ้าวล็อกปุ๊บมัดนี่ไม่ไหล
อ่า อ่า
เนี่ย
ไม่ไหลแต่ลูกเดินไปนู่นแล้วฮะ
<laughs> ตัวนี้เน้นความ luxury เน้นทำไมเราถึงต้องมองหน้าลูกเราเข็นนะเราก็ concern ว่ากลัวลูกจะร้องจะเป็นอะไรเราเข็นอุ้ยลูกร้องเป็นอะไรเราก็อยากจะเข้าม
เพื่อที่จะเห็นได้ตลอด
อ๋
หรือ
า
อ
แบบอุ๊ยน่ารักจังเลยลูกอยากเล่นอยากเขาเรียกว่า
ใช่ ใช่
connect กับลูกอยู่ตลอดเวลา
เข็นไปยิ้มไปอ่ะเข็นไปมองไปยิ้มไปใช่ไหมคะนึกออกไหมคะคือหนูเข้าใจเลยอ่ะ
ใช่อ่า
feel นี้แบบอยากจะเห็นเขาตลอดเวลาอยากรู้ว่าเขา
ค่ะ ไม่อยากให้เขาคลาดสายตา
ใช่เนี่ยค่ะถูกต้องเลยค่ะมากกว่านี้นะคะ ล้อของเขานะคะเป็นล้อเดียวกับรถเข็น
ค่ะ
Mercedes
AMG เหรอครับ
ใช่
อื ม
Mercedes C Class ค่ะ
ก็สปอร์ตอะครับก็มีความสปอร์ตในตัวนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือแบบว่าถ้าเราขับเบนซ์อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
เราก็จะชินนะฮะชินกับเนื้อกับหนังกับสัมผัสแบบเนี้ยฮะเพราะฉะนั้นคือบางคนไม่ได้อยากเปลี่ยน
เนื้อ อ่า
feeling ในการแบบขับขี่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เปลี่ยนมาเข็นเอ้ยเหมือนขับรถที่บ้านเลยว่ะอะไรเงี้ยเออ
อืมเขาเรียกว่าซื้อรถเบนซ์ให้ลูกอีกรุ่นหนึ่งคือตัวนี้เหรอคะพี่นุ๊ก
อ่าฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นรถเข็น iCandy ยี่ห้อ iCandy เมื่อสัก
ครับ
อุ๊ยชื่อน่ารักจังไอ
ครู่นะ น่า
แต่
แคนดี้ค่ะ
รักไหมคะอันนี้ได้รับรางวัล Queen Elizabeth ที่2ในเรื่องของการดีไซน์ต่างๆมากมาย
แต่มันก็จะดูทรงเป็นแบบทรงแบบรถเข็นของแบบอังกฤษนะ
อังกฤษ
อังกฤษ
ใช่ไหม
ที่เราเคยเห็นแบบสีขาวๆ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
ที่แบบ
ใช่แบบ นี่ไงเนี่ยจะเป็นรถเข็นทรงอังกฤษเลยอะ
อ่ะ ทรงอังกฤษ
อืม
อันนี้เลยใช่ไหม
ตัวนี้เวลาเราเดินทางอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถพาน้องไปด้วยทุกที่โดยที่แบบเราเหมือนไม่ต้องรถเข็นมันก็พกขึ้นเขาไม่ได้
อืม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 
บางครั้ง
ครับ
มัน
ตามความเหมาะสมตามสถานการณ์เนาะ
ใช่จริงๆมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ
นี่ แมนแมน
แบบ
อ๋อมีหลายแบบอีก
อย่างเราอะ
ด้านบน
เหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวหนูโชว์อีกแบบหนึ่งให้ดูค่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะจริงๆลักษณะคล้ายกันแต่จุดที่แตกต่างกันก็คือตัวด้านบนนะคะเราก็จะสามารถพับเก็บได้ง่ายเวลาเราเดิน
ครับ ได้ครับ
อ๋อ
ทางไปไหนสังเกตไหมคะข้างล่างคุณอลี
เป็นรุ่นพกพา
ใช่รุ่นพกพาค่ะถ้าเทียบกันแบบเน้นเหมือนคล้ายๆกับคาร์ซีทที่เรามีเวอร์ชั่นแบบรุ่นเบา
ค่ะ
กับรุ่นอีกอันนึงรุ่นแบบนั่งสบายอย่างเงี้ย
อือหือ ผมเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งลองดูอ่ะ
อ่ะลอง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลให้ครับ ไม่เอาลูกไม่เอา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  ไม่เอา
หมั่นไส้ว่ะหมั่นไส้
ไม่ร้องดิลูกไม่เอา ไม่เอา
หมวกหลุดแล้ว
ไม่น่ามีใครให้อุ้มแล้วล่ะหลังจากนี้ คืนฮะคืนฮะ
ไม่ยังคืนไม่ได้พี่ต้องลองตัวนี้ก่อน
อยู่ อยู่อีกอันนึงเหรอ
อันนี้ก่อน
อีกอันนึงอดทนแป๊บเดียวลูก
อุ้ยนี่เขามีกระเป๋าด้วย ชอบในคอความมีกระเป๋าไว้เก็บแบบ
ใช่ค่ะ
ของสัมภาระ
อันนี้แค่นั่งและอุ้มเหรอครับ
โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เฮ้
แผ่นมันยื่นออกมา
happy ชอบ
happy มันน่ารักมากเลยอะ
มันยื่นออกมา ไอ้แผ่น
อารมณ์ดี
อืมโอเคครับ
ดูอุ้มคล่องดูพร้อมแล้วอ่ะ
ผมพร้อมมาก
โอ้โห
จากเมื่อกี้ที่บอกว่าติดลบตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เหรอครับรู้สึกพร้อมมากขึ้นมากๆนะฮะ
พร้อมมากนี่คลอดวันนี้ก็ไหวเลยใช่ไหม
ไหวฮะ
ไหว
เดี๋ยวเรายังไปไม่ถึงเปลเรา
มีแต่ยังเดี๋ยว <laughs> มาถึงอีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญมากๆครับ
ใช่อันนี้ก็เป็นชิ้นที่4ใช่ไหมคะที่ควรจะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ต้องมีนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ แต่แดน เตียง
เอ้าผมกำลังจะยกเด็กเลย
เราอะเวลาตอนกลางคืนอะเด็กจะตื่นบ่อย
ครับ
เตียงเราอะดีไซน์ออกมาเพื่อให้พ่อแม่ได้พักผ่อน เรามองว่าเมื่อไหร่ที่พ่อแม่ได้พักผ่อน
ค่ะ
เด็กจะมีพัฒนาการที่ดีได้นอนหลับยาวนอนหลับลึกค่ะตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้ค่ะแต่ว่าใช้งานได้ถึงประมาณ 4-5 ขวบ
จะถึง 4-5 ขวบเลย
แล้วก็มีถึง7 ขวบมีอีกหลาย step เลย <laughs> จริงๆ
เหรอคะ
ใช่แต่เนี้ยมันก็จะแตกต่างกับตัวนั้นตรงที่ว่าเปิดด้านข้างไม่ได้เห็นไหมคะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นความ
อืม
อือหือ
สะดวกสบายถ้าเทียบกันตัวนั้นจะมีมากกว่า
ครับ
แต่ตัวนั้นอายุการใช้งานมันจะได้แค่ประมาณแบบ
ค่ะ สั้นๆ
สั้นๆคล้ายๆกับที่เราพูดเรื่องกระเช้าอ่ะ
ก็ถึงบอกว่าเป็น
ครับ
beginner แหละจริงๆสำหรับพ่อแม่มือใหม่โดยเฉพาะเลยอันนั้นน่ะแล้วทีเนี้ยอันเนี้ย ก็ต้องมีรองรับเขาไว้เหมือนกัน
อือหือ ในวัยที่โตขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เตียงนี้ไม่สุดท้ายนะมียังมีอีกชิ้นหนึ่ง
อีกชิ้นหนึ่ง
ที่จำเป็นอีก
แล้วครับยังมีอีกชิ้นที่จำเป็น
ใช่สุดท้ายจริงๆอันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆจำเป็นมาก
ของ session เตียง
ไม่ใช่ session เตียง session แบบต่อจากเตียงนี่นะคะ
เป็นอะไรอะคะ
นี่เก้าอี้หัดนั่ง
อ๋ออันนี้เก้าอี้รองนั่งนี่เอาเราใช้ประโยชน์อะไรอะคะทำไมเราถึงจำเป็นมันอยู่ใน
ค่ะ
list ที่แบบของจะต้องมีอะคะ
ทำไมจะต้องมีด้วยเหตุผลหลักๆประมาณ2ข้อด้วยกันข้อแรกก็คือเวลาที่แบบน้องอายุประมาณ3เดือนเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืม
น้องยังนั่งเองไม่ได้
ครับ
แล้วบางครั้งการที่น้องนั่งเองไม่ได้เราอาจจะไปพยายามตรงที่ว่าถ้าเราไปจับเขามากเกินไปแล้วบางทีเราจับผิดท่ากระดูกเขาอาจจะงอได้ค่ะ
อืมหลังโกง
หลังโก่ง
อะไรอย่างนี้
กระดูกงอแล้วในระยะยาวมันก็จะแก้ไม่ได้มันจะกลายเป็นโรคกระดูกงออีก step หนึ่งค่ะ
อู
แล้วมันหนักขั้นร้ายแรงหนูเคยเห็นที่ถึงขั้นต้องผ่าตัด
้ น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ <gasps>
ดังนั้นเก้าอี้อันนี้นอกเหนือจากแบบเหมือนเป็นการนั่งเพื่อความเพลิดเพลินต่างๆเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของแบบการปรับสรีระเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้ได้รับการวิจัยมาจากศัลยแพทย์ของเกาหลีจริงๆเพื่อให้นั่ง
ค่ะ
อ๋อ
อย่างไรนั่งให้ถูกสุขลักษณะ
อืมโอ้โหเรียกว่า train ให้ถูกต้องตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่ baby ตัวเล็กๆเลย
ค่ะ
แล้วบางครั้งมันเวลาเราแบบน้องอายุประมาณ3เดือนเนี่ยค่ะเราจะกังวลค่ะเวลาคุณอาลีสมมติอยู่คนเดียวเราจะเข้าห้องน้ำเชื่อไหมนะคะว่าเวลานั้นนะเราหลบไปไหนไม่ได้เลยคือน้องจะไม่ยอมเรากังวลจะไปวางที่เตียงกลัวคว่ำกลัวตกเตียง
อือฮึ
อืม
เนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะใช้วิธีแบบนี้วางน้องอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ล็อกไว้อย่างนี้แล้วน้องก็นั่งกดนู่นกดนี่
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแล้วเราก็มานั่งด้วยแล้ว
เขาก็จะ
ใช่
เราก็กด
เล่นนู่นนี่นั่น
เล่นเนี่ย
แตะแตะ
รอ
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าห้องน้ำที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะสามารถลากได้ข้างล่างเป็นล้อนะคะ
แตะแตะรอ
ถ้ามาวางข้างล่างวางข้างล่างให้เห็นดีกว่าค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อุ้ย คือตอนแรกคิดว่าเหมือนจะเป็นการฝืน ใดๆแต่คือไม่ค่ะปรากฏเขามีล้อด้านล่างนะคะที่สามารถเลื่อนได้
ครับ มาสู่โหมดนี้รู้สึกเหมือนได้ของเล่นแล้วอะตอนเนี้ยเปลี่ยนโหมดเลยอะ
เอาไปเลยค่ะ ของมันต้องมีไหม
ของมันต้องมี
<laughs> อ๋อแต่ดีจริงๆสำหรับหนูอ่ะคือมากกว่าแบบการใช้งานง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของน้องจริงๆเรื่องกระดูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสำคัญนะในการที่พอเขาจะบิวตัวเองขึ้นมามันเป็นจังหวะช่วงเดียวเองมั้งคะใช่
อือฮึ ใช่
ใช่
ไหมที่ ให้เขาก่อร่างสร้างตัวอย่างแข็งแรง
บางคนต้องมาปรับบุคลิกกันตอนโตไงเพราะว่าแบบตั้งแต่เด็กอาจจะใช้ชีวิตแบบผิดๆมาในเรื่องของการนั่งการยืนเดินนอนอะไรเงี้ย
ใช่ มาจากความไม่รู้ในเมื่อเรารู้เราก็กันไว้ดีกว่าแก้ เลือกง่ายมากเลย
ได้ไหนคะชิ้นแรกไหนพาไปดูหน่อยชิ้นแรก
ชิ้นแรกตอนนี้เราได้เป็น
ชิ้นแรกนะครับ
ตัวนี้
ได้สีนี้ครับผมนี้
ดีใจตรงกัน
เฮ้ยใจตรงกันเฉยเลยเฮ้ยจริงๆเราต้องมาเล่นเกมใจตรงกันดีกว่าว่าเราจะชอบสีเดียวกันไหม
ที่ใจตรงกัน
ชิ้นแรกจบไปอย่างรวดเร็วครับผม
ได้แล้วนะคะ
เร็วไม่ถึง20 วิเมื่อกี้
ไม่ถึง20วิใช่ไหม
จะมีเป็นตัวนี้แบบหมุนได้
หมุนได้แล้วก็มี
เนาะ แล้วก็จะเป็นตัวแอนตี้แบค
anti bacteria นะครับ
ได้เลยค่ะแล้วก็จะมีต่อมาเป็น
ครับผม ครับ
เป็นรถเข็น
รถเข็น
อันนี้แหละเข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าให้เลือกนะตอนนี้เลยที่สำหรับได้ใช้เลยหนูก็คงเป็นตัวนี้
รถ อือหือ
แล้วใจตรงกันด้วยนะ
เย
เนาะ
้ เห็นไหมล่ะ
ดีป่ะ
บอกแล้วเพราะตัวนี้สามารถนอนได้
โอ้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือแบบเนี่ยค่ะมันพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ปะ
เนี่ยค่ะ หนัก
ครับ
แล้วด้านในคือมันเป็นแบบดูดีผ้า
อืม
คือเราสามารถเปลี่ยนตามฟังก์ชันการใช้งานได้
แล้ว ถ้าเกิดว่าร้อนก็เอาแอร์มาวางครับ
มาวางในนี้
ใช่แล้วตัวนี้ใช้ได้ถึง7 ขวบ
แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้หมด
ใช่ค่ะ
7 ขวบเพราะฉะนั้น7 ปีหารไปเลยค่ะอันนี้ค่ะพูดถึงเครื่องฟอกอากาศแล้วไม่มีไม่ได้มันเหมาะกับอากาศบ้านเราอ่ะอากาศร้อนอ่ะหนูรู้สึกว่าการมีแบบนี้มันทำให้แบบเราไม่ต้องห่วงเขาว่าเราจะเอาพาเขาออกไปข้างนอก
อืม อืม
ได้ไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ค่ะ
รถเรายังเย็นเลยนะถ้ารถลูกก็ต้องเย็นด้วย
ใช่ ใช่
ลูกก็ต้องเย็นด้วย
ใช
โอ่เค
อ๋อ รถไฟก็ได้ค่ะ ไม่ได้ถามได้ไหม
เอาเตียง ได้เลยได้เลยได้เลยครับได้เลยโอเค
นี่มันจะเป็น
หลังนี้ สภาพเอาสีเบจสีเบจก็เหมาะ
วันนี้เท่ากับได้ครบทุกอย่างแล้วพร้อมคลอดอ่ะนุกว่า
พร้อมคลอดแล้วนะครับ
หนูยังสนุกอยู่เลยอ่ะทำไมไปประมาณหนูสนุกแบบรู้สึกแบบอ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอางี้อ่ะเธอจะเอาพรมนี้ด้วยไหม จะเอาไปด้วยไหม
เอาขายไหมคะ
อ่าไม่โชว์ค่ะ
ไว้โชว์อ๋อโอเค
<laughs> สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ความรู้ได้อัปเกรดเรื่องของอุปกรณ์ที่จะเลี้ยงดูเด็กหลายๆอย่างแล้วก็รวมถึงได้รับ detail เล็กๆน้อยๆในความใส่ใจในการที่จะเลี้ยงดูลูกบางทีมีปัญหามาปรึกษามาพูดคุย
เผื่อไม่อาจจะยังไม่ได้สะดวกเข้ามาที่จะช็อปหรือเข้ามาถามแล้วอยากหาความรู้เพิ่มเติมไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ก็ดูผ่าน YouTube นี่ก็ได้ซึ่ง
ได้ค่ะ
YouTube ตอนนี้ babyhills ก็ทำข้อมูลออกมาให้เรื่อยๆแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ก็แนะนำเรื่อยๆอย่างที่วันนี้เราพาทุกคนมารู้จัก
ผม
babyhills กัน
ครับผม YouTube ของ
ค่ะ
babyhills นะครับผมก็ไป search หาแล้วก็ไปพูดคุยไปถามคอมเมนต์กันในนั้น
ฝากด้วยค่ะ
ได้ใช่ค่ะ
ก็ได้ใช่ไหมครับ ครับผมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
เดี๋ยวจัดส่งกลับ
ครับ
ค่ะ
บ้านด้วยนะคะ ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจัดส่งให้
ครับ
คุณพ่อดูตัวเบาๆไหม
ฝากด้วยนะคะ
ผมสบายตัวเลยครับวันนี้ครับ
อ๋อสบายตัวเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาลอยๆไปแล้วนะ
ใช่ครับ
4 บวก 4เท่ากับ
เท่ากับอะไรอ่ะ
ของมันต้องมีค่ะ ใช่ไหมคะอันนี้สุดท้ายมันต้องมี
โห 3โลของมันต้องมี
ของมันต้องมีอีกแล้ว
ของต้อง
ไม่แต่จะบอกว่าคุณแม่เวลาอุ้มท้องอ่ะ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าน้องอ่ะ3โลอ่ะก็เท่ากับต้องแบกอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะ
อือฮึ เหรอ
ใช่
ตอนนี้
เนี่ยตอนเนี้ยโลกว่าๆละ
โลกว่า
โลนิดๆละ
อือฮึ
ดูสิ
เข้าใจเข้าใจผมเข้าใจคุณอยู่ผมเข้าใจคุณอยู่ไปต่อครับผม
หนึ่งที่นึกขึ้นได้
อืม
เพิ่งซื้อที่เราจะทำบ้านอยู่ที่นครนายกจะทำบ้านสวน
อืม
เพราะฉะนั้นล้อเนี่ยตอบโจทย์เราจะขอดูเป็นตัวนี้อีกตัวนึงแล้วกันเนาะไหนๆคาร์ซีทเราก็มี2
อ่าเหมาะ ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์ไปหมดเลยครับตอนนี้อะไรก็ตอบโจทย์ไปหมดเลยครับ
มันตอบโจทย์ตัวนี้
ดีโอเค
แล้วเราไม่ได้พูดถึงตัวนี้เหรอคะ
ตัวนี้เหรอครับตัวนี้อยู่ในโหมดเดี๋ยวมาเอา <laughs>